สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 10 ตุลาคม 65 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันออกพรรษา ซึ่งเราชาวพุทธเชื่อกันว่า ทุกวัดในประเทศไทยจะต้องมีการกวนข้าวทิพย์ซึ่งเราวัดสนวนนอกก็ได้เริ่มการ เตรียม พวก ข้าวที่ออกรวงแล้วนะคะ ใบเตย ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ ที่เอามารวมกันรวมๆแล้วอ่ะ จะเรียกว่าเป็นร้อยชนิดก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นการรวมแรงรวมใจกันนะคะ ของบ้านสนวนนอก หน้าวัดสนวนนอกนะคะ บางคนก็จะตำใบเตยเหมือนที่เห็นนะคะ แล้วก็ตำข้าว ส่วนทางนี้เป็นผู้ใหญ่หมู่2บ้านสนวนนอกนะคะกำลังขูดมะพร้าวอยู่ ทักทายหน่อยนะคะ
ฮัลโหล วันนี้ทำข้าวทิพย์
ค่ะ
เรียกคอลง
ผู้ใหญ่ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะเชิญชวนนะคะ1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ กวนข้าวทิพย์ค่ะ ปีละครั้งค่ะมีครั้งเดียว
ค่ะ
เราจะเอาคนหน้าตาดีๆมาขูดมะพร้าว
อันนี้ก็จะเป็นการอันนี้เป็นการตำอะไรคะ
ใบเตยค่ะ
อันนี้ตำใบเตยและก็ตำข้าวที่ว่ากำลังออกรวงนะคะ คนที่ตำนี้ต้อง พละกำลังดีนะคะ ก็จะเป็นคั้นกะทินะคะ หลังจากเราขูดแล้วอ่ะ เชิญชวนนะคะทุกท่าน มาที่บ้านสนวนนอกกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการ คั้นใบเตยหลังจากเราตำแล้วนะคะ และก็ข้าว บางคนก็ตำด้วยมือ บางคนก็ ใช้เครื่อง เพราะว่าข้าวของที่ เอามาช่วยเนี่ยมันก็จะมีหลายชนิดนะคะ เราถึงเรียกว่าเป็นข้าวทิพย์ อันนี้เป็นอะไรคะ
มันค่ะเผือก
อ๋อมันและเผือกปนกันนะคะ ทางนี้กำลังทำอะไรคะทักทายหน่อยค่ะ
นี่คั่วถั่วนะคะ
อืม
อันนี้ก็ทำเอาเปลือกนอกออกนะคะ
พอหลังจากเรา
ชน
ถั่วลิสงให้มันสุกแล้วนะคะ เราก็ต้อง มาทำวิธีโดยเอาเปลือกของถั่วออกนะคะ อันนี้สาวสวย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ อาทักทายหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกับลูก ไม่ได้ด้วย คือ ถั่วงานะคะเนี่ยเตรียมไว้ใส่นะคะถั่วงานะคะมีงาด้วย
มาเด้อกินกระต้มพริกเด้อ
ทั้งถั่วทั้งงานะคะไว้โรยหน้าค่ะ
แม่ลูกข้าวต้มปิ้ง
หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่สามัคคีเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่ด้วยค่ะ เราทำอะไรก็จะร่วมแรงร่วมใจกัน ทุกวันนี้เป็น หายากมากในการที่ว่าจะเห็นภาพแบบนี้นะคะ
อันนี้คือขูดมะพร้าวแบบสมัยใหม่ อันนี้กระต่ายจากเมืองไม่ใช่กระต่ายอยู่ บนบ้านมาก่อน
เดี๋ยวพอเสร็จจากขั้นตอนนี้ก็จะมีการผสม ก็คือเอาข้าวของต่างๆที่เรารวมกันตรงนี้เราจะไปผสมแล้วก็กวนเป็นข้าวทิพย์เป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูเลยนะคะ ว่าขั้นตอนต่อไปจะทำยังไง อันนี้เป็นขั้นตอน ส่วนผสมต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างคะช่วยบอกส่วนผสมหน่อยค่ะ
แป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวโอนซิน อะไรนะเนี่ย
กะทิ
กะทิ
แล้วก็มีเผือก
ใบเตย
เตย
ข้าวเผือกมันนะคะ
ก็คือเราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างมาผสมกันนะคะ แต่อันนี้จะไม่มีสูตรว่าชั่ง แต่ละอย่างเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็คือประมาณเอา
มาเอาใช้กะความชำนาญเอา
ค่ะอ๋อประสบการณ์เนี้ย
ประสบการณ์ทุกปี
เป็น10 ปีมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ดูน้ำใบเตยสิคะโอ้โห
จะเสิร์ฟอันนี้เผือก
อันนี้น้ำเผือกน้ำมันนะคะ
มันม่วง
เผือกมันข้าวโพด
ค่ะ แป้งนี้เราใช้แป้งอะไรมั่งคะ
แป้งข้าวเจ้าแป้งมันแป้งข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อค่ะ
เติมอะไรอีก
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีกะทิมะพร้าวในการส่วนผสมนะคะ
ใช่